ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับกลับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็นในช่วงที่สอง ก็มีในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะครับคุณผู้ฟัง ก็ตอนนี้เปิดจองโรงแรมที่พักแล้วนะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะครับก็พร้อมเปิดให้ประชาชนจองโรงแรมที่พักแล้วหลังจากที่มีการเปิดลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาจำนวน สอง ล้านสิทธิ์นะครับโดยประชาชนก็สามารถที่จะจองโรงแรมที่พักได้ตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือวันที่ แปด ตุลาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมแล้วก็เข้าพักได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไป และจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยโครงการเราเที่ยวด้วยกันรัฐบาลก็จะสนับสนุนค่าโรงแรม ร้อยละสี่สิบของค่าที่พักต่อห้องต่อคืนนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้ก็ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนจำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน สิบห้า ห้องหรือ สิบห้า คืนนะครับแล้วก็พร้อมสนับสนุนส่วนลดก็คือ e-voucher คูปองอาหารท่องเที่ยวมูลค่า หกร้อย บาท ต่อห้องต่อคืนนะครับก็คือเมื่อเข้าพักเช็คอินที่โรงแรมโดยคูปองอาหารแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับสามารถใช้ได้ที่ร้านอาหารแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการ พร้อมสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินสองสิทธิ์ ผู้โดยสารนะครับก็คือต่อหนึ่ง ห้องโรงแรมที่พักในอัตราร้อยละสี่สิบของราคาตั๋วเครื่องบินแต่ไม่เกิน สองพัน บาทต่อผู้โดยสารนะครับคุณผู้ฟังขณะที่โครงการ ทัวร์เที่ยวไทยนะครับก็มีบริษัททัวร์สมัครลงทะเบียนเพิ่มขึ้นจำนวนกว่า สามร้อยหกสิบหก รายโดยประชาชนก็สามารถที่จะจองแพ็กเกจทัวร์ได้นะครับก็คือตั้งแต่บัดนี้ก็คือวันนี้นะครับวันที่แปดตุลาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใช้สิทธิ์ได้นะครับก็คือหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคน โดยทางรัฐจะสนับสนุนค่าแพ็กเกจร้อยละสี่สิบไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อสิทธิ์จำนวนหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับนอกจากนี้ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เชื่อมั่นว่าทั้งสองโครงการจะสามารถที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวสิ้นปีนะครับต่อเนื่องยาวไปจนถึงต้นปีหน้าซึ่งจะช่วยกระตุ้นเม็ดเงินเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมากขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับเป็นสิทธิที่ดีของโครงการดีๆของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็โครงการ ทัวร์เที่ยวไทยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไป พักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาในช่วงที่สามก็คือช่วงแหล่งข่าวกระเป๋าเอกนะครับวันนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์หลากหลายข่าวเลยทีเดียวนะครับ